เอาเต้นเร็ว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 
อ้าวอ้าวอ้าว
เอ้า พี่บีพี่โบ
เต้
ไปสายเดียวกันเหรอเนี่ย
พี่มันมีอยู่คันเดียวพี่จะให้หนูนั่งคันไหนแล้ว
อ้าว ไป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 ซูชิ
อ้าวพี่พูดภาษาญี่ปุ่นทำไมเนี่ย
เปล่าไม่ได้พูดอะไรเลย
อ้าว
ไม่ได้พ
พูดอยู่เมื่อกู
ดยังไม่ได้พูดเลยเอาไปขึ้นขึ้นขึ้น
ี้ เครื่องรีบขึ้นแล้วรถจะออกแล้ว
โบขึ้นก่อนสิ
พี่ขึ้นก่อนเลย
งั้นพี่ขึ้นก่อนนะ
โอ้โหอาริกาโตะนั่นนั่น
พูดภาษาญี่ปุ่นอีกแล้ว
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยเมื่อกี้เนี่ยพูดอยู่
ก็พูดอยู่เนี่ย
ไม่ได้พูด ไปไปขึ้นขึ้นเสียเวลาเนี่ยเราจะออกแล้วโอ้ยคอนนิชิวะคอนนิชิวะ
ไง
พูดภาษาญี่ปุ่นแล้ว
พูดอีกแล้ว
ยังไม่พูดอะไรเลยพูดอยู่
พูดภาษาญี่ปุ่นอยู่กี่เนี่ย
ขึ้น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 
เสียเวลาแล้วเราจะออกแล้ว
อ๋อรู้แล้วมันเป็นเพราะน้ำมันเครื่องตาช้างตัวนี้แน่ๆเพราะตอนนี้ใครที่ซื้อน้ำมันเครื่องตาช้างรุ่นที่เข้าร่วมรายการมีสิทธิ์ลุ้นได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น5 วัน 3 คืนจำนวน45รางวัลรวมมูลค่ากว่า2 ล้านบาท ง่ายๆเพียงกรอกรายละเอียดในคูปองพร้อมแนบฝาฟอยล์ลงบนคูปองและส่งคูปองที่กล่องรับชิ้นส่วนณร้านค้าผู้แทนจำหน่ายลุ้นได้วันนี้ถึง30 มิถุนายน
เย้